อยู่ริมถนนเจอกันอ่ะ ตรงไหนสะดวก อันนี้สะดวกไหมอ่ะโยมนั่งขึ้น จะถามหน่อยหน่อยนะ จะเดินไปไหนเนี่ย
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ครับผม
เพชรบูรณ์ไปไปเส้นนี้เหรอ
เออมันออกได้นะเขาบอกทางออกไปไปออกไอ้ทางถนนใหญ่ได้
และตาเป็นอะไรเนี่ย
รถคว่ำอ่ะ
เหรอ เมื่อกี้จะมา
อ่ะ
กินเหล้าเปล่า
ไม่กินอ่ะ
ฮะ
ไม่กิน
ไม่กินนะ เมื่อกี้เดินผ่านไปเห็นตาโยม
อ่ะ
ก็เลยบอกเออคนนี้น่าสงสาร ก็เลยแวะ ดูหน่อยถามสุขทุกข์จะเดินไปเพชรบูรณ์
ครับผม
และและเดินไปทำไมเพชรบูรณ์
แต่ญาติ
หาญาติอะไรโยมอยู่ที่ไหน
อยู่ชลบุรี
อ้าวแล้วชลบุรีทำไมถึงต้องเดินเพชรบูรณ์
ตังหมดค่ารถหมด
จริงเหรอ
อ่ะ
เอาแล้วไม่มีตังค์แล้วจะไปทำไม
จะไปหาญาติก็ไปเอาเขาที่บ้านที่ญาติไปที่ญาติ
ฮะ ไป ไม่มีเงิน
อ่ะ
เอาแล้วกินจะกินข้าวไง
ไปเรื่อยสายก็ไปเรื่อยลำทาง
กี่วันแล้วที่เดินมา
หลายวันละ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่า แล้วครอบครัวลูกเมียอยู่ไหน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี จะเดินไปเพชรบูรณ์ อีกกี่วันถึง
ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วกลางคืนนอนไหน
ก็ไปเรื่อยตามศาลาตามทางศาลาตามทาง ศาลาหลวงอ่ะ ทางหลวงอ่ะ
เอาแล้วเวลาเราจะกินข้าวทำไง
ขอเขาไปตามทาง
แล้วทำไมไม่ขอค่ารถเขาล่ะจะไม่ต้องมาเดินเสียเวลาอยู่
ก็ไม่กล้าขอเขาได้กินข้าวให้ข้าวให้ก๋วยเตี๋ยวอะไรน้ำกินก็กินไป ขอตังเขาก็เล่นงานดาวอีก
เอาถ้าไปเพชรบูรณ์ต้องใช้เงินประมาณสักกี่บาท ที่คิดว่าจะไปหา
สองร้อยถึงสองสามร้อยถึงค่ารถมันก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยบาท แต่ ออกไปมันต้องขึ้นไปขึ้นรถถนนใหญ่ <coughs> ต้องไปถนนใหญ่นู่นขึ้นรถอ่ะ
ถ้าเดินเราไม่มีแผนที่แล้วจะรู้หรือว่าไปเส้นไหนเส้นไหน
เขาบอกมาน่ะบอก ออกไปนู่นออกถนนใหญ่ ถึงจะมีรถ
แล้วถ้าจะมาให้เงินไปสักห้าร้อยนี้จะเดินหรือว่าจะขึ้นรถกลับ
ขึ้นรถอ่ะ ต้องเหมารถไอ้ต้องขึ้นรถโคกตูมไป ขึ้นรถท่ารถ
แล้วทำไมเมื่อกี้ให้ขึ้นรถจึงไม่ยอมขึ้น
ไม่กล้าขึ้นแล้วผมไม่เอาหรอกผมไม่รู้จัก
อ๋อ
เออ ผมไม่รู้ผมเคยโดนมาแล้ว
เคยโดนยังไง
โดนยังไง
เออขับไปแล้วไปจอดด้วยให้จอดก็ไม่จอด
มา
แล้วเขาพาไปไหนคะ
แล้วทีนี้เขาพาไป
ไม่รู้ขับไปเรื่อยเปื่อยแต่ผมให้จอดบอกจอดให้จอดถึงจอดตั้งนานกว่าจะจอดอ่ะ
แล้วคนที่พาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วเขาบอกหลอกไปไหน
ก็ไม่รู้บอกจอดไม่จอดอ่ะไม่ไม่จอดจอดตรงที่
เออ แล้ว
ขับเลยไปเลย
แล้ว แล้วเมื่อกี้กลัวว่าเขาจะหลอกไปทำอะไร
เอาก็ ไปขับหนีไปไหนก็ไม่รู้แล้วไปทำยังไง <laughs> ขับไปแล้วมันก็ไม่มีอยู่อ่ะ ไม่จอดอ่ะ
เลยกลัวใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า
อืม ก็เลยต้องรอพระเอกกว่าจะเดินมาถึง
ครับผม
แล้ว อะไรเนี่ย
ถุงผ้าถุงผ้าห่ม
มีอะไรบ้าง
ไม่มีหรอกมีผ้าห่มกับก๋วยเตี๋ยวให้มาถุงนึงแค่นั้นแหละ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีอะไรฮะ
แล้วตาทำไงมีขี้ตาเปียกชื้นอยู่เนี่ยมันพก
แมงวันตอมอย่างเงี้ย
ฮะตาเนี่ย
รถคว่ำ
แล้วแล้วไม่ไปรักษาเหรอ
อ๋อดูคิดดิ อืม โอ้โหเป็นเส้นเลย อืมโอ้โห
ทิชชู่ไหมครับ
เห็นแล้วสยองเลย
เห็นแล้วตาแตะตา
อืมเดี๋ยวต้องเช็ด
นี่เลยตา
มันไหลเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เจ็บไหม
ออกมันไม่เจ็บหรอกแต่มันออกเองออกมันออกเอง
เป็นนานอย่างนี้
นานละ
แล้ว ต้องไปหาหมออีกไหม
ไม่ได้ไปหรอกเขาบอกว่ายังไม่ได้ไปหาเขา
แล้วแล้วคิดจะไปไหม
แล้ว ไปต้องไป รักษาน่ะไปให้เขาทำเจาะออกไอ้ทำเอา เจาะออกเจาะตา
เจาะอะไร
เจาะน้องอยู่
เจาะตาอ้าว
อ่ะ
มันบวมๆขึ้นมาเป็น
ตาบวมเลย
เป็นอะไรอ่ะ
อักเสบ
เป็นหนองหรือเป็นอะไร
จะเป็นหนองอ่ะ
เมื่อ
แล้วไม่รีบไปหาหมอเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ถึงบอกแล้วว่าเจ้าคุณบอกว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเจ้าคุณจะผ่าน แต่เจ้าคุณเห็นตาเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องเรื่องตา ก็เลย จอด
ทำตั้งหอแล้วหอแล้วแบบเผื่อได้พกพาไปเรื่อย
ถามไถ่ก่อน อ้าว เช็ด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 
ขอบคุณนะ
เอาแต่ไม่ต้อง
เช็ดให้เกลี้ยง ตา
ไม่ต้องหอจะ
โอ้เดิน
ตามันอักเสบ
ใช่อักเสบ
เป็นอักเสบนานยังคะเนี่ย
อ่ะอันนี้ใส่ถุงไปด้วยนะ
อ่ะ
จะไปเพชรบูรณ์
อ่ะ
แต่กำลังสงสัยว่าระหว่าง ขอเขากินข้าวกับขอค่ารถมันต่างกันตรงไหน
ยากเลยมันยาก
ยาก ยากยังไง
ค่ารถเขาไม่ให้ แต่ว่ากินข้าวได้ง่าย
เคย
ให้ง่าย
เคยขอยัง
เว้ยค่อยขอก็เอาแค่ข้าวแล้วก็ไปได้เรื่อยเปื่อย
แล้วเขาไม่ถามว่าจะไปไหน
ก็มีถามกับไม่ถามแล้วเขาถามไม่ถามมันเป็นบางที่เขาก็ถามเขาก็ให้ของให้อะไรไป เรื่อย
ไม่ได้กินเหล้า
อ่ะ
เลิกมานานยัง
เมื่อกี้ผมตาเจ็บตาไม่ดี
อ๋อเจ็บตาแล้วใช่ไหม
ตา
และเป็นด้วยสาเหตุก็คือเรื่อง อุบัติเหตุเหรอ
อ่ะ
ไปโดนยังไง
ก็ไปในลองเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดเรื่องยังไงบ้าง
ไปโดนยังไงนะ นะ
รถคว่ำ รถมันชนกันเพื่อนพาไปอ่ะพวกเพื่อน เราก็อาศัยไปเขาไม่รู้ไปทำยังไงรถเลยคว่ำ
แล้ว
ชนนะเขาอะ
แล้วเราเรานั่งอยู่ตรงไหน
นั่งหลัง
แล้วแล้วมีใครเจ็บไหม
เจ็บหลายคน แล้วก็แยกกันไปต่างคนต่างไป เลยไปคนละที่กัน
แล้วปกติทำงานอะไรปกติ
ก็รับจ้างเขาไป ก่อสร้างอะไรทำอะไรไปแล้วก็จ้างกันไปทำให้เขา ทำบ้านทำอะไรเขาร้านค้าบ้างบ้านบ้าง
เออแล้วทำไมเราไม่แวะของานเขาทำสักสามสี่วันพอได้ค่ารถแล้วค่อยนั่งรถจะไม่ดีกว่าเดิน
ทำมันจะรีบไป
รีบ
นะ
รีบรีบยังไงเดินงี้รีบ
ต้องรีบไป
จากชลบุรี
อะ
จะไปเพชรบูรณ์แล้วบอกรีบไป
อะ
แล้วนี่เราอยู่ไหน
เดินมาตั้งหลายวัน
ผมอยู่ชลบุรี
นี่แหละ ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน
อันนี้โคกตูมเนี่ยทางโคกตูม
ว่าจะไป
เออถูกแล้วโยมเป็นคนจังหวัดไหน
ชลบุรี
แล้วทำไมถึงรู้ว่าที่นี่คือโคกตูม
ก็เขาบอกมาไงพอดีแวะมาอะไรเนี่ยเขาเลยบอกว่าออกทางตรง
แล้วพอต่อจากโคกตูมแล้วต่อไปไหนอีกรู้ไหม
เขาบอกจะมีถนนใหญ่ออกไปถนนใหญ่จะไปเพชรบูรณ์ได้
จะมีครอบครัวไหมคะ
อะ
มีครอบครัวไหม
เอางี้เดี๋ยว จะกลับไปหาใครนะ
จะไปหาญาติ
ญาติฝ่ายไหน
พี่น้องกันพี่พี่พี่เป็นน้องกัน
ได้มีโทรศัพท์ไหม
เขาไม่ได้ให้ไปหาเองเขาบอกให้ไปหาเอง
ไม่มีแล้ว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 มีโทรศัพท์ไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มี
ไปกินข้าวยังลูก
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวถ้าจะมาให้รถไปส่งเอาไหมหรือว่าจะเดินไปก่อน
ไม่เดี๋ยวผมไปเองไปขึ้นรถเองไปเอง
อ่า
ฮะ
แล้วมันไม่ให้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ก็ไปส่งให้แหละ
ไปเองผมไม่ค่อยขึ้นไปอะไร
ก็รีบไง ไม่ก็รีบไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่อยไปไม่ค่อยไปอะไรไปเอง
เอาแล้วถ้าเดี๋ยวเหมารถให้ให้ไปเอาไหม
เออรีบเลย
ไม่เอาอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นรถเมล์เอาใครขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ไป
อยากอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังสงสัยว่าเกรงใจหรือว่าเจตนาที่จะเดินไปอย่างนี้เรื่อย
ไม่ผม ขึ้นรถเมล์ไปมันสะดวกกว่ามันจะง่ายกว่ามันจะทำอะไรได้ไปเรื่อยไปขึ้นรถแล้วมันทำอะไรไม่ได้
มารีบไง
ๆโอ้โห
จะทำอะไรได้ตอนเนี้ย
ต้อง เออ
เหตุผลนี่มันฟังขวางขวางหูไงไม่รู้
อะ
ใช่
มัน ขึ้นรถเมล์มันจะไปง่ายแล้วก็จะทำอะไรได้
ถ้า ทำอะไรบนรถเมล์อ่ะ
ดาวลงได้ขึ้นได้กินข้าวกินของได้ อะ
แล้วเหมารถไปกินไม่ได้
ไม่เหมารถ <laughs> โอ้ถ้าเหมารถได้แต่ว่า มันแพงเลยค่ารถละเหมาอ่ะ
แต่เขาเหมาให้
จากนี่ไปเพชรบูรณ์มันไม่
เท่าไหร่ แล้วเหมาให้
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมไปเองดีกว่า อ่ะเกรงใจผมขี้เกียจ
เดินมากี่วันเดินมากี่
หลายวันแล้วผมก็เกลียดขึ้นเหมาไปไปเองเลย
แล้วแล้วอ๋อตาเขามีขี้ตาออกนะ
รีบไปหาหมอตาอักเสบ
ไม่เวลาออก กลายเป็นขี้ตานะแปลก
ถ้าตามันอักเสบไหมเจ้าคุณ
มันไม่ใช่เป็นน้ำตามันมันออกมาเป็นเป็นหนองอะ
ค่ะ ทำไมไม่รีบไปหาหมอก่อนล่ะ
ไปไปไปหาหมอก่อนไหม
ไม่อะแต่ผมไป
ฮะ
นู่นเลยจะไป
เอางี้เดี๋ยวสมมติถ้าให้โอกาสต้องการเงินเท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวจะให้ไว้ ไว้ใช้ไว้ค้ารถ
ก็ สองร้อยพอสองร้อยพอสองสามร้อยพอพอได้ไปถึงเพชรบูรณ์แค่นั้นแหละ
มีโอกาส มีมีโอกาสแล้วได้ไปจะให้ไปหา
อ่ะ ร้อยสองร้อยพอไปถึง
ไม่ไปหาหมอก่อนเลย
ไม่ละเดี๋ยวผมไปทีเดียวเลยไปเพชรบูรณ์ทีเดียว
แต่ว่า แต่แน่ใจว่าไม่กินเหล้า
อ่ะ
แน่ใจนะ
อ่ะ
สัตว์จริงหรือเปล่า
จริงอ่ะ
ไม่กินมานานหรือยัง
หลายปีแล้ว
เพราะอะไรจึงไม่จึงเลิกกินไม่กิน
ตาเจ็บ
เหตุผลเพราะตาเจ็บ
อ่ะ
ถ้าตาไม่เจ็บก็กิน
ถ้าตาถ้าตาหายเจ็บมา
กิน
อ่ะ
กินเหรอ
ถ้าหายเจ็บกิน
<laughs>
เออ
เจริญแล้วนะเอา เอา
เอาค่ารถไป
ค่ารถเท่าไหร่สองร้อย
อ่ะ
แล้วก็อะไรอีกกินกินข้าว
แค่นั้นแหละครับผมเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวค่าข้าวแล้วก็เดินเอง
เรื่อยๆ
เอาให้ไปพันหนึ่งเพื่อน พันหนึ่งเพราะว่าถ้าหายเจ็บตากินเหล้าอีกเอาไปพันหนึ่ง
แล้วคิดว่าตาจะหายเจ็บไหมคะถ้าไม่ไปหา
เอา เอาใบย่อยมาพันหนึ่ง แล้วตกลงจะนั่งรถกลับไหมพันหนึ่งเนี่ย นั่งรถเมล์ไหม
ไปเดี๋ยวขึ้นบอกไปถนนออกถนนใหญ่ไปขึ้นรถถนนใหญ่
เอาเอาให้สองสักสักสักสองพันมา เคยบวชเรียนบ้างไหมเนี่ย
บวช
บวชบวชนานไหม
ก็ประมาณพรรษาหนึ่ง
แล้วท่องอะไรได้บ้าง อิติปิโสท่องท่องได้ไหมยังจำได้ไหม
ว่อง ไอ้ศีลให้พรเนาะ
ไม่อิติปิโสท่องได้ไหม พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ท่องได้มันลืม
ท่องได้ลืม
ลืม
อ๋อเคยท่องได้แต่ลืม
บวชไม่นาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาให้เอา ขึ้นให้อิติปิโสภควา
อรหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชา
ลองท่องดูดิ
วิชาจรณะสัพพโนสุกโตมันเริ่มเริ่ม
วิชา อ่ะ เริ่ม เริ่มใช่ไหม
นะ บวชนาน
อ่า
นาน
นี่ ตกลงนี่ได้เงินสองพันนี้จะไปทำอะไรบ้างเอาบอกมาหน่อย
ก็จะไป หาญาติไม่เจอหรืออะไรก็ต้องกลับบ้านไปทำงานเหมือนเก่า
อ่า แล้วถ้าไม่เจอแล้วมีจะเดินกลับหรือว่าอะไรอีก
ขึ้นรถกลับไม่ต่างได้ตังค์
มีมีตังค์แล้วใช่ไหมเอาเพิ่มอีกพันหนึ่งเอา
นะ ขอบคุณครับผม
เอาเอาเอาไปละพันก็ได้มา ให้สามพัน นี่
ขอบคุณครับผม
นี่ใบอะไร
ขอบคุณก่อนขอบคุณพระเจ้าคุณก่อน
ใบอะไร
ขอบคุณครับผม
ใบอะไรเนี่ย
ไม่ผ่าน
แล้วเรื่องตาจะทำไงขี้ตามันออกเป็นหนองมา
ก็ ซื้อยาแก้เสกยาหยอดตา
แก้อักเสบเหรอ
อ่ะ
มันไม่ไม่น่าใช่นะ ไปโรงพยาบาลบัตรมีไหมมีมีบัตรประชาชนไหม
ต้องไปทำใหม่บัตรเบิดหายหมด ไปเข้ากรุงเทพหายกรุงเทพ
เรื่องมันเยอะนะ
เข้ากรุงเทพไปหายหมด
จะมาแล้ว
ไอ้เนี่ยปลูกกี่วันนะคะเนี่ย
หลายวันละ
หลายวันนะกี่วันประมาณ
แล้วน้ำไม่อาบมากี่วันนะ
โอ้หลายเดือนเป็นเดือนหลายเดือน
นะ น้ำไม่อาบมากี่วันนะ
ก็เป็นเดือนละ
เป็นเดือนฟันไม่ต้องแปรงแล้วเพราะไม่มีฟันใช่ไหม
อ่ะ
สบาย
ไอ้บ้วนเอา
ใช้บ้วนเอา
อ่ะ
แล้วเวลานอนก็ตามมีตามเกิดอ่ะ
ครับผม
แล้วยุงกัดไหม
กัด
กัดอ่ะ
เมื่อคืนใช้กย ยากันยุงอ่ะมียา
เงินเก็บให้ดีนะอย่าให้ใครเห็นนะเดี๋ยวโดนโดน
ครับผม
โดนพวกเดียวกันเล่นกันเองเดี๋ยว
ครับผม
พวกอื่นไม่ห่วงนะกลัวพวกเดียวกันนะ
อ่ะ
หัดพุทโธไปด้วยนะเวลาเดินพุทโธพุทโธ
ไปละ ครับผม ครับผม
รู้ไหม
ครับผม
ไปแล้ว
ไปก่อนครับผม
ไป
ไม่ไม่เหมารถเดินไปเหรอ
เดินไปนั่นแหละ
เดี๋ยวไปเข้าไอ้พกตูมก่อน
อ่าชีวิตเขาปล่อยเขาไป ไป ไปต่อเอาเสื้อผ้าสักสักชุดไหมเอาไหม เข้าไปไหนก็หนักทำไมแล้วโอ้
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
รองเท้ารองเท้า
เอาเอานี่นี่เจ้าลองรองเท้าใหม่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ อ่าเสื้อกางเกงเอาไหมอย่างละชุดเอาไหมอ่าเอาเสื้อผ้า เอาเสื้อมากางเกงมาอย่างละชุดไป พม่าเป็นภาระ เพราะเขาเป็นชีวิตอิสระ ไร้พรมแดน ไร้ปลายทางไร้จุดหมาย ไร้ที่อยู่ <laughs> ไร้อนาคต ไร้ทุกอย่างเลย โอ้ ข้าวเหนียวไม่ได้ยิ่งตาอักเสบอยู่แล้ว เอาเอาไปดูเขา ถามดูว่าชอบแบบไหนแบบนี้แบบ เอาเสื้อยืดดีกว่ามึงเสื้อยืดเสื้อยืด อ่า อันนั้นเอากางเกงให้ตัวหนึ่งเสื้อให้ตัวหนึ่ง รองเท้าคู่หนึ่ง อย่างอื่นเป็นภาระไม่ได้ อ่า เราลองดู อ่าใส่เลย ใส่ดู อ่าได้พอดี เอา ทิ้งไปเลยของเก่าทิ้งไปเป็นภาระเอาไปแอบเออ เอาเสื้อผ้าไปเออในเสื้อตัวหนึ่งอ่าไปแล้วเอาเรียบร้อย อ่า ผ้าห่มไม่ต้องหรอก เป็นเป็นภาระเป็นภาระ แต่จบแค่นี้นะโยม ธรรมะหนึ่งนาทีให้โยมฟังนะ ธรรมะหนึ่งนาทีก็ให้ดูว่าชีวิต มีกรรมเป็นเหตุทำให้เกิดผล ที่แต่ละคนมีเส้นทางของชะตากรรมแต่ละคน ฉะนั้นใครที่ ดิ้นรนก็จะพ้นจากชะตา อันเป็นบ่วงที่ผูกให้เราได้วนเวียนอยู่กับทุกขติ จงมีปัญญา นำทางชีวิต ไปสู่สิ่งที่เจริญกว่าเดิม อย่าไปหลงยึดติดกับคำว่าชีวิตเดิมแบบเดิมความรู้สึกเดิมๆอดีตเดิมๆต้อง เปลี่ยนและเราก็จะ มีชะตาที่ดีกว่าเดิมก็ขอเจริญพรนะวันที่สามสิบใครจะบวชรีบสมัครนะที่วัดพระพุทธแสงธรรมก่อนที่จะปิดรับสมัครอีกไม่กี่วันนะขอเจริญพร สามสิบมิเอ่อสามสิบกรกฎาคมปีหกสิบหกนะอีกยี่สิบกว่าวันแล้วเจริญพรนะ